ความสง่างามของดนตรีคลาสสิก
มาดูไอ้งั่งกันนะครับ มาดูไอ้งั่งกันก่อนนะครับ
เพลงค่ะ พวกคุณเลือกได้ตามสบาย
ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูกันก่อนนะครับ ของแท้ต้องดูก่อนดู จะๆเลย ดูด้านหน้าด้านหลังไปเลยนะครับ ห่วงนี้เป็นห่วง ใส่หูกางเกงนะครับ ใส่ที่เอวใส่หูกางเกงนะครับห่วง ไอ้งั่ง หัวโล้น นะครับ
ตอนนี้พวกเขาก็พอๆกัน ถ้าไม่อยู่ตอนนี้ยังตัดสินไม่ได้ ทำไมยังไม่ทำอะไรอีกแต่ว่าเธอนั้นมันเป็นกันแน่
แต่ ใช้มานานก็เลยสึกหรอไปหน่อยนะครับ ดูทั้งดูด้านหน้าไปก่อนนะครับดูในภาพรวมไปก่อน ถ่ายให้ดู
เนี่ยงานนี้สุดยอดไปเลย
อีเปื้อก็มีนะครับยังไม่ได้ถ่ายอีเปื้อ ถ่ายไป หลายคลิปแล้วล่ะอีเปื้อ แต่ไอ้งั่งตัวนี้ยังไม่เคยถ่ายสักทีเลยนะครับเพราะว่าใช้อยู่ อยู่ที่เอวนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ
ดีมากดีมาก
นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้า
ดนตรีไม่มีพรมแดนเสียงเครื่องดนตรีไม่มีแบ่งแยกชนชั้น ดนตรีตะวันตกและดนตรีคลาสสิกต่างก็มีเอกลักษณ์และข้อดีของตัวเองไม่มีใครสูงส่งกว่าใคร
นิ้วเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาจะชี้ สุดยอดเลยนะครับ
นี่เธอเก่งมากเลยนะเนี่ยไม่ใช่ความผิดของฉันของฉันคนเดียวต้องขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันด้วย ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็มีส่วนร่วมแต่ว่า คุณนี่แหละสำคัญ
ที่ดินนะครับ
ใช่ ผู้จัดการจันผู้จัดการ
ที่ดิน
นานแล้วผู้จัดการจันปูทางกำลังเลือกเลย
หลุดล่อนออกหมดแล้วนะออกเยอะ
นานแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีผล
พระอาจารย์ท่านขอไป ติดอะไรไม่รู้นะให้มาแกะออก
ซะเลยให้คนไทยเป็นผู้จัดการยังดีกว่า
จันได้ขโมยตราประทับของบริษัทไม่เคารพกฎระเบียบ
ของบริษัททำผิดร้ายแรง บริษัทจะไม่มีวันละเว้นโทษตั้งแต่นี้ปลดจันออกจากตำแหน่งผู้จัดการ และพรุ่งนี้ให้ไปที่ฝ่ายบุคคลเพื่อคัดเลือกผู้จัดการคนใหม่ ใช่ค่ะ ดูคุณแพรสิคะมีความสามารถในการจัดการที่ดีมีไหวพริบดีมากสรุปคือมีความสามารถเหมาะสมทุกอย่าง จะแบบนั้นก็น่าเสียดายแย่พวกเราไม่มีความเห็นอะไรค่ะ ฉันไม่มีความเห็นค่ะ
สวยจริงๆนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันยังไม่รู้ขอบเขตงานเลย ฉันไม่สามารถทำงานได้หรอก แต่ว่า
เงินเดือนสองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่น
เลขานาที
ฉันทำค่ะฉันทำ ฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ที่ดูที่ชมกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ